สดีครับพี่น้อง วันนี้พอดีพาพี่พาน้องมา ซามันแดด สิเผาขยะพี่น้องเลย อืมเห็นป่ะนี่ อืม วันนี้เก็บไปเผา ซามันกำลังแดดกำลังล่มมันจะใหม่ข่อยบ่พี่น้อง เอาจัดการก่อนเด้อพี่น้อง นี่ เอานี่ เอาลูกอ่ะ มานะอย่าไปตากแดดลูก อย่าเอาทานนี่เป็นพี่น้อง นั่นเขาว่าแล้ว เอานี่ เอากินขนมก่อนกินขนมก่อน บ่สนพี่น้องเอ้ย ขนมนี่บ่สน บ้านบ้านถ้าจะบ้าน ถ้ามันแดด ถ้ามันแดดมันสิไหม้ดีพี่น้อง มันฝนมาอีกมันสิบ่ได้จุด คุณนางวาดยังทั้งหลังคุณ จิตรกรใหญ่ เอาวาดเดี๋ยวพอใหญ่พี่น้องไปเบิ่ง วาดดู เสียงไม้ไผ่ เป็นเดือนแล้วพี่น้อง บ่ได้เผานะ วันนี้มันเทิงร่มแน่เทิงร่มเทิงแดดก็ขึ้นว่ามันสิไหม้ ก็ใหม่อยู่เนี่ยล่ะ เสียงไม้ไผ่มันดังพี่น้อง มันเป็นป่องคือว่า มะเขือค่อย เป็นตลอด ตัดทิ่มแล้วก็ขึ้นคือเก่า เอา อืม อืมว่าตัวมันดึงออกมาขักเด้อกระโปรงบ่ดัง อืมพี่น้อง
ใส่เท้า
ใส่เท้าพี่น้องใส่เท้า เอาวาดให้ป้าลุงเบิ่ง อืมวาดลูกวาดวาด วาดให้ป้าลุงชมเลย
แขน
อืม
แขน
แขนลูกแขนนี่ได้ยินบ่พี่น้องแขน
แขน
อืมเขาก็กำลังเริ่มเบาเพียงกำลังเข้าใจ อืม อืมอันนี้ก็ผมกับตา ลงมาเป็นขาขาไหมพี่น้องเบิ่งขาดูตาสั่งเลย ไปไทยบ้านนี่ มาไทยเพิ่นไปแล้วพี่น้อง มาวาดลูกมาวาดเร็ว เรียนอยู่กับพ่อสองคนอย่างนี้นะ
ผม
นั่งก็มีความสุขดี แม่เพิ่นก็โทรมาตลอดนะคุยกันครับ
ขา แขน
แขนลูกแขนแขนทำไมไม่มีนิ้วอ่ะ ไหนนิ้วโป้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอยู่ไหน โทรไปว่าแขนเนียบลำโตเนาะ ความหมายของเพิ่นนะ เนาะ อืม <laughs> นิ้วบ่น่ะขึ้นเป็นอย่างนั้น นิ้วโป้ล่ะ อืมพอบอกให้วาดนิ้วพี่น้องนิ้ว <laughs> เอาเอาเอาเออนิ้วเพิ่นมือแม่พี่น้อง โอ้มือทำไมใหญ่ยัง
ปีโป้
นิ้วโป้
นกชี้
นิ้วชี้
ที่กลาง
นิ้วกลาง
หนึ่งก้อย
นิ้วก้อยเอานิ้วนิ้วนางไปไหนนิ้วนาง
เนื้อนาน
เออเอาโป้ชี้กลางนางก้อย
อันนั้น
อืม จากหมดเลยพี่น้องเลย อืม อืมสวย เอาระบายสีบ่เนี่ยระบายระบายกระโปรง
อืม อืม
ใหม่อยู่ เออใหม่บ่เนี่ยเป็นไรมึงบ่ อืม แต่ฮ้อนๆเนาะยังใหม่เนาะ อืม เดี๋ยวบัดมันเปลวไฟมัน อันนั้นก็นี่ก่อนก็ยังเดี๋ยวไม่ สุ่มยุงขางนะสอดเข้าไปให้มันใหม่หมดตอนนี้เข้าไปมันฮ้อนพี่น้องเลย ซี่เลย ซื้อมาให้อยากได้ซื้อ เอามาแล้วก็มันพอกินเขาก็พอกินจ่อยเอาวาดใหม่เลย อืม มันเป็นรูปอะไรอ่ะ ไม่แขวนผ้าก็มาอยู่นี่สงสัยเพิ่นเอาลงมาเล่น ทำไมเขาหน้าบูดจังอะลูก ตัวอะไรเนาะบัด เวลาที่เคยเบิ่งในการ์ตูนเพิ่นนะพี่น้องข้อยก็บ่จักนำ หาเด็กน้อยนำกันเขาสิเข้าใจ ตูนในการ์ตูนนะยังบ่แล้ว อืม มันเป็นจังซั่นเนาะบัด หน้าบูดให้งั้น ตัวอะไรลูก <laughs> จินตนาการเขาตัวแรกก็เป็น แม่ยิ่ง ใส่กระโปรง ตัวนี้จะเป็นตัวอิหยังบุ เป็นคือคนเบี้ยปากไห้
ที่บน
อือ ตัวอะไรนะลูก
เห็นว่าบน
อือ หอมปิวเวินๆอย่างเขาว่าสิซักเอาคันในซักอยู่พี่น้อง ซักไปเที่ยนึงแล้วลมพัดมันปิวใส่ขี้ตม วันนี้ก็เลยตากให้มันแห้งแล้วก่อนว่าสิปั้นสิปั้นใหม่แล้วบัดนี้ เออใหม่หมดดีๆเลยล่ะ ไอ้ยังกองนี้บัดนี้ ถ้ากองนี้มันก็มีแต่เศษนั่นซื่อๆบ่ค่อยมีขยะ เศษหญ้าซื่อๆแต่ว่าอันพุ่นมองขยะขอย้ายไปพุ่น เออใหม่หมดเลยขยะเป็นไดบัด มันฮ้อนด้าเด้สองมือมานี่ ฮ้อนมาสองมือ รถก็จอดไว้หันบัดนี้แดดส่องเราจะได้เอาของมาไว้ได้มัน มอไซค์ไว้ อันนี้ใหม่ดี มันเป็นหญ้าบัดนี้มันใหม่ดีพี่น้อง ส่วนส่วนนั้นก็ รถซุมพุ่นก็จอดน้ำห่มไม้แต่ละต้นพี่น้อง รถเก๋งกับต้นมะม่วงน้อยก็ห่มพอดี รถตู้ห่มมะม่วงใหญ่ รถมอไซค์ต้นกล้วยบัดนี้แดดที่แล้วเขาเฮียนไว้บัด อันนี้อยาก ไม่ยากข้อมูลนี่เพราะว่ามันเป็นดินเปียก แบบว่า หญ้าแบบคนลกมาตอนนั้นไหมพี่น้องจำได้ว่าคำผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยตาคนก่อนนะแบบคนลกเอาแล้วมีขี้ดินอยู่น้ำห่างมันน่ะนะเห็นยังมันนี่ระบายยังอยู่บัด อันนี้ระบายกระโปรงมันไหมพี่น้อง ที่พ่อบอกว่าให้ระบายวันนี้ระบายกระโปรงกับผมในบ้าน แขนกับแบบระบายเข้าไปอีกเอาเอาไปลูกเอา เอามาเจ้า โอ้ยยังขวางทางโยนเตรียมระบายผมได้นี่พี่น้องจ้องนี่ ระบายผม เอาระบายไปยังกัดดากบ่ ลมกับเผาได้อันกองพุ่นหมดละ เป็นหญ้าซื่อๆเลย น้องเผาขยะอะไรจะทำความสะอาดเทียงหน้าพี่น้องมัน ซุ่มนี้มันเผาว่าใหม่ ซุ่มเผาว่าใหม่ต้องเก็บ ต้องเก็บอัน อันนี้เผาใหม่อยู่ ต้องเก็บมาไว้ตะไคร้ของห้างพี่น้อง
เอาสีม่วง สีเขียว
ไหนลูก พอจะเก็บอันนี้ก่อนเออ อืม แม่พ่อมาเก็บขยะไง ยางแห้งบ่ได้พี่น้องยานมันรู้ เพราะว่ามันสีพังแล้ว มันมันเดาะมันแล้ว มานาต้องระวังนะลูกเดี๋ยวไม้มันหักแล้วนะ อืม นี่พอจะไปเลี้ยง เผา นี่ทิ้งขยะ ไม้มันเดาะแล้วพี่น้อง อะไร อืม ปล่อย ไผ่หญ้ามันขาดอ่ะมันปิวลงมา ต้องยกหลังคาไหม ยังใส่ได้อยู่ด้วย โอเค เอาทำนี่ละ บ๊ายบายก่อนลูก
บายบาย
บ๊ายบายพี่น้องเพิ่นเล่นแต่ยังน้อยเพิ่น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตบ่ลูก
ไม่
พี่น้องก็กินช็อกโกแลต
ไม่ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตลูกช็อกโกแลต กำลังหายช่วงแล้วพี่น้องหายช่วงแล้วกินยาแล้วหายช่วงแล้ว พอจะพาเมียนเที่ยงหน้าพี่น้อง หายช่วงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ